สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่สั่งสมองสร้างสุขไลฟ์นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ พิมพ์ทักทายกันได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ รบกวนช่วยอ้อยเช็คภาพและเสียงนิดนึงนะคะ ว่าชัดเจนไหมนะคะ สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายกันมาหน่อยนะคะ ขอรบกวนช่วยเช็คภาพและเสียงด้วยนะคะ ระหว่างที่รอนะคะ Facebook ไปแจ้งเตือนเพื่อนๆนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ แชร์แป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ ภาพเสียงชัดเจนไหมนะคะ ถ้าชัดรบกวนพิมพ์บอกมาหน่อยนะคะว่าชัดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ นะคะ คุณมีความสุขมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายวันหยุดพักผ่อนนะคะ นะคะ โอเคนะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็คือ หัวข้อในวันนี้ รู้ไหมนะคะ ว่าหัวข้ออะไรนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ภูรินะคะ ชัดเจนดีโอเคขอบคุณมากค่ะ คุณมีความสุขนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือนะคะ วิธีสร้างตัวตนนะคะ ให้เป็นคนที่เราอยากจะเป็นนะคะ หัวข้อนี้เนี่ยนะคะ วันนี้อ้อยก็ได้รับแรงบันดาลใจนะคะ มาจากพี่ท่านหนึ่งนะคะ ที่เรารู้จักกันมาเกือบจะ20 ปีแล้วแหละนะคะ แล้วก็ เกริ่นก่อนว่าพี่ท่านนี้นะคะ ตอนที่รู้จักกันนั้นเนี่ยประมาณอายุ 25-26 นะคะ ก็ ตอนนั้นเริ่มทำงานใหม่ๆเนาะนะคะ เรียนจบปริญญาตรีนะคะ เราก็เข้าทำงานนะคะ คือเราตอนที่เรารู้จักอะค่ะ เรารู้สึกว่าพี่เขาเนี่ยชีวิตพี่เขาดีมากอะนะคะ คือเรารู้สึกอิจฉาชีวิตพี่เขานะคะ ดีมากนะคะ คือบ้านมีตังนะคะ ไม่มีภาระหนี้สินอะไรเลยอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ต้องดิ้นรนทำอะไรเลยนะคะ คือเราทำงานที่เดียวกันนะคะ แต่ว่าเหตุผลของการทำงานเนี่ยนะคะ ไม่เหมือนกัน คือเราเนี่ยทำงานเพื่อหาเงินอะหาเลี้ยงชีวิตอะแต่ว่าพี่เขาทำงานเพื่อให้มีอะไรทำ ในความหมายก็คือเขาจะไม่ทำงานก็ได้อะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมคะ สวัสดีคุณสมศักดิ์ค่ะนะคะ พี่เขาก็ด้วยความชื่นชมในการทำงานของเรานะคะชื่นชมเป็นการส่วนตัวเราก็เลยสนิทกันนะคะแล้วก็เขาก็เหมือนกับว่าเอ็นดูเราอะนะคะเพราะเราเป็นรุ่นน้องแต่ว่าตั้งใจทำงานอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เข้าทำงานก่อนนะคะก็พอจะเป็นที่ปรึกษานะคะให้กับพี่เขาได้นะคะ พี่เขานะคะมีลักษณะอย่างหนึ่งนะคะตอนนั้นนะคะ คือชีวิตเขาดีมากใช่ไหมคะที่อ้อยบอกนะคะคือบ้านมีตังนะคะมีรถมีบ้านนะคะมีทุกอย่างนะคะคือชีวิตแบบว่าดีเพียบพร้อมทุกอย่างนะคะแต่ว่าเขามีลักษณะอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า เป็นคนที่วิตกกังวลนะคะกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ คือเรื่องที่ มันดูมองว่ามันไม่ใช่ปัญหาชีวิตสำหรับเราอะ แต่มันเป็นปัญหาชีวิตสำหรับเขา นะคะนึกออกไหมคะ นะคะเคยมีเพื่อนแบบนี้ไหมนะคะ แต่นะคะอ้อยมีความรู้สึกว่าตอนนั้นนะคือพี่เขาเป็นคนเก่งมากนะคะคือพี่เขาเป็นคนเก่งเป็นคนตัวเล็กๆอะเล็กกว่าอ้อยอีกนะคะ ขับรถเก่งนะคะไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่กลัวนะคะเป็นคนที่ลุยในทุกสถานการณ์เลยนะคะ แต่พอช่วงหลังเนี่ยนะคะ10 กว่าปีที่เราไม่ได้เจอกันเนาะเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตเขาอะค่ะได้เจอได้ผ่านเหตุการณ์หรือว่ามีประสบการณ์อะไรมาบ้างนะคะในชีวิตของเขาเนาะนะคะ พอเราได้มีโอกาสมาคุยกันนะคะหลังจากที่อ้อยเปิดเพจนี่แหละนะคะเราก็ได้มีโอกาสคุยกันนะคะอ้อยก็รู้สึกว่าพี่เขาเนี่ยนะคะ มีความกลัวนะคะ เป็นคนที่มีความกังวลมีความเครียด มากขึ้นนะคะคือมากขึ้นจนดูเหมือนว่าเปลี่ยนไปเป็นคนละคนนะคะเป็นลักษณะแบบนั้นเนาะ เราก็ได้คุยกันหลายครั้งนะคะก็เหมือนกับว่าแกก็ เข้าใจว่าอ้อยเป็นโค้ชเป็นครูอะไรอย่างเงี้ยแหละนะคะแต่จริงๆเราก็คือเป็นน้องของแกแหละเหมือนเดิมนะคะมีความรู้สึกแบบนั้น ทุกครั้งนะคะที่คุยกันเนี่ยนะคะแกก็จะบอกว่าแกรู้สึกดีขึ้นนะรู้สึกดีขึ้น แต่พอเวลาที่ไม่ได้คุยกับอ้อยนานๆอะไรเงี้ยนะคะก็ กลับมาเป็นอีกนะคะ และก็ ล่าสุดนะคะที่เราคุยกันเนี่ยก็มีคำพูดหนึ่งนะคะที่พี่เขาพูดกับอ้อยก็คือว่า พี่อยากกลับไปเป็นพี่คนเดิมอ้อยนะพี่ต้องทำยังไงนะ คะ ประโยคเนี้ยนะคะมันทำให้ อ้อยแบบว่า คือเหมือนกับว่าเราแบบว่า มันรู้สึกเข้าไปข้างในนะคะเราก็เลยตอบไปว่า พี่เป็นคนนั้นได้เลยนะ พี่เป็นได้แบบไม่ต้องคิดว่าพี่จะกลับไปเป็นได้ไหม นะ หรือว่า จะต้องพยายามกลับไปเป็นคนเดิม นะคะ มันไม่ต้องพยายาม เราเป็นได้เลยพี่เป็นคนนั้นได้เลย นะคะ ถ้าพี่นะคะ อยากมีความรู้สึกอยากกลับไปเป็นแบบนั้นเนี่ย แสดงว่าพี่รู้ตัวนะว่าพี่ เปลี่ยนไปและไม่ใช่คนเดิม นะคะนี่คือคำตอบสั้นๆนะคะ ที่ตอบไปเนาะนะคะแล้วก็ วันนี้นะคะอ้อยก็อยากจะขยายความคำตอบนี้นะคะให้กับพี่เขาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ อ้อยก็คิดว่าคำตอบนี้เนี่ยนะคะมันไม่น่าจะอยู่ที่การตอบคนคนเดียว นะคะอ้อยก็เลยอยากจะให้ มันเป็นคำตอบนะคะที่ ไปให้ถึงคนอีกมากมายที่ อยู่ในสภาวะแบบนี้นะคะหรือว่ากำลังรู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบนี้อยู่นะคะฉะนั้นนะคะ ทุกคนที่อยู่ตอนนี้นะคะอ้อยฝากแชร์ไลฟ์นี้ออกไปนะคะเพื่อให้เข้าถึงคนที่ เขาต้องการคำตอบนี้นะคะ ให้มากที่สุดนะคะ ขอบคุณนะคะทุกๆการแชร์ครั้งนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะน้องพาร์ทนะคะ มารับพลังความสุขความสงบความเบาสบายแน่นอนนะคะ <laughs> คิดถึงนะคะ นะคะ สำหรับไลฟ์ที่แล้วเนี่ยนะคะอ้อยก็ได้พูด ประโยคนึงนะคะว่า จริงๆชีวิตมันคือกระบวนการสร้างสรรค์ นะคะ ชีวิตคือกระบวนการนะคะ เมื่อไหร่นะคะที่เรารู้สึก ไม่โอเคกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะคือเรารู้สึกไม่โอเคกับสิ่งใดก็ตามนะคะที่มันเกิดขึ้นที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ นะคะ สิ่งที่อ้อยอยากจะบอกก็คือนั่นมันคือสัญญาณนะคะจากข้างในว่า นี่ไม่ใช่ตัวตนของคุณนะ คะ มันคือสิ่งนี้นะคะ จงเลือกใหม่ จงเป็นสิ่งที่เราอยากจะเป็นนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เรารู้สึกไม่โอเคกับตัวเองหรือสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะสิ่งนี้คือสัญญาณ นะคะจากข้างในของเรานะคะ กระบวนการสร้างสรรค์ชีวิตนะคะที่ อ้อยพูดถึงเนี่ยนะคะ ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากความคิดนะคะ คือไม่มีอะไรเลยอะค่ะที่ไม่เริ่มต้นจากความคิดทุกอย่างนะคะที่จะเป็นวัตถุเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะที่มันเกิดขึ้นบนโลกกายภาพเนี่ยใช้คำนี้นะคะ มันล้วนแต่เกิดขึ้นในความคิดนะคะของเราก่อนหนึ่งครั้งเสมอเห็นไหม นะคะสิ่งประดิษฐ์อะไรก็แล้วแต่นะคะมันไม่มีทางเกิดขึ้นถ้ามันไม่ผ่านการคิดมันไม่ผ่านการจินตนาการนะคะของใครบางคนก่อน นะ คือมันต้องเกิดขึ้นในหัวก่อน นะคะมีจินตนาการมีความคิดนะคะถึงสิ่งนั้นก่อนนะคะและมันจึงจะเกิดขึ้นจริงนะคะมันจึงจะสามารถเกิดขึ้นจริง เราจึงได้ยินคำพูดที่ว่า ถ้าเราจินตนาการถึงสิ่งใดหรือคิดจะทำอะไรเนี่ยนะคะก็ตามแต่นะในหัวของเราในจินตนาการของเราเนี่ย นะคะ มันเป็นไปได้อย่างมากเลยว่าสิ่งนั้นนะมันจะเกิดขึ้นจริง มันมีสัญญาณอะไรบ่งบอกบางอย่างอะไรแบบเนี้ยนะคะมันเป็นแบบนั้นนะคะ และวันนี้นะคะ เราจะไม่พูดถึงแค่ความคิดนะคะ ว่าจะพูดถึง3ขั้นนะคะของกระบวนการสร้างสรรค์ตัวตนนะคะ ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่อ้อยได้รับมาแล้วก็รู้สึกดีมากนะคะกับข้อมูลนี้นะคะมันก็ทำให้เราได้ตื่นรู้ไปอีกระดับหนึ่ง มันทำให้เราแบบว่าเหมือนว่า ได้รับปัญญาไปอีกขั้น นะคะมันทำให้เรายิ่งชัดเจนในชีวิตของเรามากขึ้นว่าเราจะ ใช้ชีวิตไปในทิศทางไหนนะคะต้องทำยังไงกับตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคะพร้อมไหมนะคะ ใครพร้อมนะคะรับข้อมูลนะคะรับปัญญานี้นะขอหัวใจรัวๆมาหน่อยนะคะนิ่งมากเลยอะ ขอหัวใจรัวๆมาหน่อยนะคะพร้อมนะคะใครพร้อมพิมพ์พร้อมมานะคะ กระบวนการสร้างสรรค์ตัวตนนะคะ3ขั้นนะของกระบวนการสร้างสรรค์ก็คือนะคะ ขั้นที่1ก็คือ ความคิดค่ะนะคะความคิดนะคะมันคือขั้นแรกของการสร้างสรรค์ชีวิต นะทุกศาสตร์แห่งความสำเร็จนะคะล้วนพูดถึงเรื่องนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือนะคะ แนวแบบว่า สร้างตัวตนนะคะ แนวแบบปรัชญาอะไรต่างๆทั้งหลายนะคะจะพูดถึง ความคิดนะคะพูดถึงความคิดก่อนเลยนะคะกฎแรงดึงดูดนะคะก็บอกว่าให้เรานะคะปรับที่โลกภายใน คำว่าโลกภายในมันคืออะไรมันก็คือโลกแห่งความคิดของเรานั่นแหละนะคะ ฉะนั้นความคิดเนี่ยนะคะจึงถือเป็นแก่นนะคะถือเป็น ขั้นแรกที่สำคัญมากนะคะของกระบวนการสร้างสรรค์ตัวตนหรือว่าสร้างสรรค์ชีวิตของเรานะคะสวัสดีพี่สุภกรค่ะนะคะ ต่อมานะคะก็คือ ถ้อยคำหรือคำพูดนะคะที่เป็นขั้นที่2นะคะ ทุกสิ่งนะคะที่เราพูดนะคะที่ เป็นถ้อยคำคือคำพูดของเราเนี่ยมันคือการแสดงออกของความคิดนะคะคำพูดเนี่ยมันคือการแสดงออกของความคิด คำพูดคือระดับที่2นะคะของการสร้างสรรค์นะคะ และคำพูดเนี่ยนะคะมันมีพลังสร้างสรรค์มากกว่าความคิด เพราะอะไร เพราะว่ามันมีการสั่นสะเทือนมากกว่า คำพูดนะคะมันจะส่งคลื่นพลังงานนะคะ เข้าไปรบกวนนะคะเข้าไปปรับเข้าไปกระทบนะคะต่อจักรวาลด้วยแรงปะทะที่มันมากกว่านั่นเองนะคะมันเหมือนกับว่า เราคิดด้วยแล้วเราพูดออกไปด้วยเห็นไหมนะคะฉะนั้นบางทีแค่คิดเนี่ยก็อาจจะระดับหนึ่งแต่ถ้าเราคิดแล้วเราพูดด้วยเนี่ยนะคะมันจะส่งกับผลกระทบเนี่ยนะคะได้มากกว่านะคะ คุณเคยเห็นไหมว่าบางคนนะคะที่พูดว่า ฉันมันไม่ดี ฉันมันไม่เก่ง ฉันมันจน ฉันมันไม่เอาไหน ฉันทำไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ ด้วยคำพูดลักษณะแบบนี้ค่ะมันคือการสร้างตัวเองสร้างสรรค์ตัวเองผ่านคำพูดเหล่านี้นะคะ คนคนนั้นนะคะเขาก็จึงกลายเป็นสิ่งที่เขาเนี่ย รังสรรค์ตัวเองขึ้นมาใช้คำนี้ คือเขาสร้างตัวเองอะนะคะเหมือนเขาสร้างตัวเองขึ้นมาจากคำพูดเหล่านี้เขาก็จึงกลายเป็นคนแบบนั้น นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะนี่คือสาเหตุและนี่คือหนึ่งเหตุผลที่ทำไมนะคะศาสตร์แห่งความสำเร็จกฎแรงดึงดูดอะไรก็แล้วแต่ ให้เราเนี่ย มันคือการให้เราเข้าใจอย่างง่ายๆว่าทำไมเราจะต้องพูดกับตัวเองในทางบวก หรือว่ามีบท self-talk พูดกับตัวเองเช้าเย็นนะคะ พูดกับตัวเองในถ้อยคำหรือคำพูดอะที่มันให้พลังด้านดีเท่านั้นเห็นไหม get ไหมนะคะนี่คือขั้นที่2นะคะนี่คือที่มาของการ self-talk นะคะหรือการพูดอะไรก็ตามนะคะออกจากปากเนี่ยนะคะ มันคือการส่งพลังแห่งการสร้างสรรค์ออกไปนะคะ2เท่าใช้คำนี้ก็แล้วกันเหมือน2เท่าออกไปนะคะ และกระบวนการสร้างสรรค์นะคะลำดับที่3นะคะก็คือการกระทำ นะคะ การกระทำเนี่ยมันก็คือคำพูดที่มันเคลื่อนไหว นะที่มันเคลื่อนไหวทั้งความคิดนะคะคำพูดและการกระทำรวมกันเนี่ยมันจึงเกิดผลลัพธ์ออกมานะซึ่งก็คือมันก็เรียกว่าความรู้สึกอะนะคะคือเราคิดพูดและทำออกมาใช่ไหมมันได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นความรู้สึกหรือว่าเป็นประสบการณ์ในชีวิตอะเป็นเหตุการณ์อะเป็นประสบการณ์ในชีวิต นะคะ ประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนตัวเอง หรืออยากจะให้ชีวิตตัวเองเนี่ยดีขึ้นกว่านี้หรือว่าเปลี่ยนหน้าตาชีวิตของตัวเองเนี่ย ถ้าคุณนะคะได้รับรู้เรื่องนี้แล้วเนี่ยรู้3เรื่อง3ข้อนี้แล้วเนี่ยนะคะ มันเหลือแค่การเลือกนะคะของตัวคุณเอง ว่าคุณจะตัดสินใจเลือกแบบไหน นะ เลือกคุณจะเลือกจมอยู่กับหลุมดำเนี้ยเหมือนเดิม คือชีวิตฉันไปไหนไม่ได้หรอกฉันจะคิดจะพูดจะทำอะไรแบบไหนมันก็ไม่ได้หรอกแน่นอนนะคะ จักรวาลเซเยสนะคะ คือมันจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าคุณ ตัดสินไปแล้วว่ามันเป็นแบบนั้น นะคะ หรือคุณจะเลือกทำตามสิ่งที่ข้างในมันโหยหา นะคะมันเรียกร้องอยากจะเป็น นะ พี่อยากเป็นคนเดิม เป็นคนที่พี่เคยเป็นมาก่อนนะคะ คุณคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคำพูดนี้ คือการที่คนคนหนึ่งรู้สึกว่าตอนนี้ฉันไม่โอเคมากๆนะ และข้างในก็ส่งสัญญาณบางอย่างบอกว่า คุณจะต้องทำอะไรกับตัวเอง เห็นไหมคะ เนี่ยมันคือความรู้สึกมันคือการสื่อสารผ่านทางความรู้สึกที่อ้อยพูดไป นะคะ จักรวาลนะคะจะให้สิ่งที่เราขอเสมอ จักรวาล God Source นะสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นะคะอะไรก็ได้ที่เรานิยามเนี่ย จะให้สิ่งที่เราขอเสมอ นะคะ ส่วนเรามีหน้าที่ร้องขอ การร้องขอที่ว่านั้นเนี่ยคือการเข้าใจกระบวนการขอ และเปิดรับสิ่งที่เราขอนั้นนึกออกไหมคะ ถ้าเราขอ แบบไม่เข้าใจ มันก็จะไม่ได้ เพราะว่าการขออ้อนวอนขอ มันก็คือการส่งพลังงานแห่งความขาดแคลนถูกไหม นะคะเราก็จะต้องขอให้เป็นอีกด้วย และขอแล้วเนี่ย ก็ต้องรู้วิธีเปิดรับสิ่งเหล่านั้นด้วย นะคะทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องของภายใน ขอให้เป็นนะคะขอให้ถูก นี่คือสิ่งที่คนที่ศึกษากฎแรงดึงดูดนะคะต้องรู้นะคะเนี่ยต้องรู้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือ มันไม่มีใคร อะไร นะคะ มาทำอะไรชีวิตเราได้ทั้งนั้นนะคะ ไม่มีใครมาทำอะไรกับชีวิตเราได้ทั้งนั้น ทุกอย่างนะคะที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา มันเกิดจากการสร้างของตัวเราเอง นะคะ ไม่มีคนเลว แล้วก็ไม่มีเหยื่อ เราไม่ใช่เหยื่อ แล้วก็ไม่มีใครเลว ไม่มีนะคะทุกอย่างมันอยู่ที่การเลือกของเราคือมันเป็นเพียงแค่ผลลัพธ์จากความคิดที่เรามีต่อสิ่งนั้นๆนะคะ ผลลัพธ์จากความคิดก็หมายความว่า ถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะกับคนสองคนนะ นาย A กับนาย B อย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ เหตุการณ์เดียวกันเลยแต่ A กับ B อาจจะมองเป็นคนละแบบอย่างเงี้ย มันคือผลลัพธ์จากความคิดที่เรามีต่อสิ่งต่างๆนะคะไม่ว่าเราจะมองไปแบบไหนมันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ โลกของแต่ละคนก็เลยไม่เหมือนกัน เพราะว่าโลกภายในของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นะคะ อันนี้คือ เรื่องจริงนะคะเรื่องจริงนะคะ ถ้าเรานะคะอยากจะเปลี่ยนตัวเอง ก็จะต้องเริ่มเปลี่ยนที่ความคิดนะคะ เปลี่ยนความคิดที่มีต่อชีวิตนะคะเปลี่ยนความคิดที่มีต่อตัวเอง จงคิดพูดและทำในสิ่งที่เราอยากจะเป็นเท่านั้น เป็นคนที่เราอยากจะเป็น นะคะ ถ้าคุณนะคะหลายๆคนที่ฟังไลฟ์นี้อยู่นะแล้วชีวิตมันมีความเจ็บปวดมันมีความทุกข์ทรมาน คุณอยากให้สิ่งเหล่านี้มันสิ้นสุดลงในชีวิตของคุณนะคะ อันดับแรกเลยก็คือให้คุณนะคะ มุ่งไปที่ความคิดสูงสุดที่คุณมีต่อตัวเอง นะคะ ความคิดสูงสุดก็คือ ให้คุณลองจินตนาการดูซิว่า ถ้าคุณน่ะกลายเป็นคุณเป็นคนที่คุณอยากจะเป็นน่ะ นะคะ ในทุกวันน่ะจากเนี้ย คุณกลายเป็นคนที่คุณอยากจะเป็นน่ะในทุกวันน่ะ คุณจะรู้สึกยังไงบ้าง คุณจะมีความสุขยังไงบ้าง คุณจะทำอะไรเพื่อตัวเองและคนอื่นได้บ้าง เพราะถ้าคุณน่ะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมแบบนั้นนะคะเป็นคนที่ดีอ่ะเป็นคนที่แบบยกระดับตัวเองอ่ะคุณก็สามารถที่จะยกระดับผู้อื่นได้ด้วย คุณจะแบ่งปันคนอื่นยังไง เห็นไหมคือคุณลองคิดตรงนี้ดูนะคะ แล้วคุณจะเห็นความแตกต่างของคนที่คุณนะคะอยากเป็น กับตัวเองอ่ะ ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี้ยเห็นไหมคุณจะเห็นความแตกต่าง เฮ้ยว่าถ้าฉันน่ะสมมุตินะว่าถ้าฉันน่ะเป็นคนที่มีทุกอย่างอ่ะ มันจะเป็นยังไงนะ เห็นไหมคุณก็จะช่วยเหลือคนโน้นคนนี้คุณจะไปพัฒนาตรงนู้นคุณจะช่วยเหลือผู้คนคุณจะสร้างคุณค่าให้กับโลกนี้ให้กับถิ่นที่อยู่คุณจะทำประโยชน์อะไรได้บ้างเห็นไหม แล้วตอนเนี้ย เราทำอะไรเราเป็นยังไงเห็นไหมมันจะมีช่องว่าง เห็นไหมมันจะมีความต่าง นะคะตรงนี้อยู่นะคะ เมื่อเรานะคะเห็นความต่างระหว่างจุดที่เป็นอยู่ กับจุดที่อยากจะเป็นแล้วเนี่ยนะคะ วิธีการสร้างสรรค์ตัวตนใหม่ก็คือให้เริ่มเปลี่ยนความคิดนะคะคำพูดและก็การกระทำของตัวเองอย่างมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา นะคะ คิดนะคะพูดและทำให้มันสอดคล้องกับ ภาพอันสง่างามที่สุดของคนที่เราอยากจะเป็นนะคะ เราจะไม่คิดว่าเรา ถูกเป็นผู้ถูกกระทำเราเป็นเหยื่อเราเป็นคนโชคร้ายเราต้องชดใช้กรรมไม่คิดแบบนี้แล้ว คนที่สง่างามคนนั้นไม่มีความคิดแบบนี้ในหัวแล้วถูกไหม แล้วเราจะไม่พูดซ้ำเติมตัวเองไม่ตอกย้ำตัวเองไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้ว ตัวเราที่สง่างามคนนั้นน่ะ มันดีที่สุดแล้วมันไม่มีอะไรต้องเปรียบเทียบ นะคะไม่มีใครดีกว่าใครทั้งนั้นทุกคนเท่าเทียมกันหมด นะเพราะมีคนที่แตกต่างจากเราเราจึงเข้าใจว่าเราเป็นแบบนี้เห็นไหม ถ้าโลกนี้มันมีแต่สีขาวสีเดียวเนี่ย ไม่มีสีอื่นเลย สีขาวมันจะถูกนิยามไม่ได้เห็นไหมคะ ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นโฟกัสที่ตัวเองนะคะ แล้วก็ทำสิ่งที่มันจะสอดคล้อง กับภาพแห่งการเป็น นะคะ ที่เราปรารถนานั้น เลิกทำตัวเล็กตัวน้อยนะคะ คุณยิ่งใหญ่ คุณสง่างามแบบไหน เรียกความมั่นใจเรียกความเชื่อมั่นเรียกความศรัทธา กลับเข้ามาหาตัวเองนี่คือสิ่งที่มันสอดคล้อง นะคะกับภาพอันสง่างามที่คุณ อยากจะเป็น นะคะ เราส่วนใหญ่เนี่ยนะคะใช้ชีวิตของเราเกินครึ่งอย่างขาดสติ อ้อยเองก็เหมือนกัน นะคะ หรือพูดได้อย่างนึงก็คือแบบว่า เราไม่รู้ตัวว่าเราอะ เลือกที่จะคิดพูดและก็ทำ อะไรลงไป จนมันเกิดผลลัพธ์ในชีวิตของเราตอนนี้ หรืออย่างอ้อยเนี่ยก็คือมันผ่านมาแล้วคือเราได้เรียนรู้มันมาแล้วถูกไหม พอเรามีผลลัพธ์ในชีวิตที่เราไม่ชอบอะนะคะ หลายคนก็ไม่ยอมรับมัน นะคะกลับไปโทษนะคะกล่าวโทษสิ่งอื่นเพราะว่าเหตุการณ์นี้เพราะว่าคนคนนี้ทำให้ชีวิตเราเป็นแบบนี้ทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นกับเราเห็นไหม นะเราก็ยังโทษคนอื่นอีก ไม่ยอมรับว่าตัวเองอ่ะคือเลือกที่จะคิดพูดทำสิ่งเหล่านั้นให้มันเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ เมื่อคุณนะคะ รู้สิ่งนี้แล้วนะ ก็ขอให้คุณรู้ว่า นี่คือการเรียกให้หยุด ไลฟ์นี้นะคะ คือปัญญาที่บอกคุณว่า คุณต้องหยุดใช้ชีวิตด้วยความหลับไหลไร้สตินะคะ และนี่คือสิ่งที่ตัวตนข้างในของคุณเรียกร้องมานะคะและนี่คือสิ่งที่อ้อยอยากมอบให้กับทุกคน ที่เรียกร้องคำตอบนี้ ขอให้คุณรู้ว่ามันไม่มีสิ่งใดบังเอิญ เพราะเหตุการณ์ในชีวิตของคุณเอง ที่ทำให้คุณได้มาเจอไลฟ์นี้ ที่ทำให้คุณได้ฟังประโยคนี้ เป็นความรักนะคะที่มันไม่มีราคามาเกี่ยวข้องแต่มันประเมินค่าไม่ได้ เมื่ออ้อยได้รับสิ่งดีๆนะคะอ้อยก็อยากจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคุณ และเพราะเหตุผลสำคัญหนึ่งก็คือ มันถึงเวลาของคุณที่คุณจะได้รู้นะคะ วันนี้ก็ รู้สึกมากจริงๆนะคะ รู้สึกว่าใช้พลัง มากจริงๆนะคะแล้วก็ เป็นวันที่มีความสุขอีกหนึ่งวันนะคะสำหรับไลฟ์นี้เนาะนะคะ ฝากแบ่งปันไลฟ์นี้ออกไปนะคะแชร์ออกไปร่วมสร้างสิ่งดีๆร่วมกันนะคะ สวัสดีคุณสรพงษ์นะคะ อย่ากักเก็บสิ่งดีๆเอาไว้นะคะ การเก็บสิ่งดีๆเอาไว้เนี่ยนะคะ คือการที่เราอะค่ะส่งพลังงานแห่งความขาดแคลนออกไป เมื่อเราได้รับสิ่งดีๆนะคะก็จงส่งต่อแบ่งปันสิ่งดีๆออกไป ให้กับผู้อื่นนะคะ ไม่มีคนอื่นนะคะ การที่เราให้อะไรออกไปสิ่งนั้นมันจะสะท้อนกลับมาที่ตัวเรา เพราะมันไม่มีใครมันมีแต่เรา เราทุกคนคือหนึ่งเดียวกันมันเป็นสิ่งนั้นนะคะ การที่อ้อยได้มาแบ่งปันได้ให้อะไรออกไปเนี่ยนะคะ อ้อยก็มีความเชื่อสุดใจว่าอ้อยจะได้รับบางอย่างกลับคืนมา ได้รับสิ่งดีๆกลับมาไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งเห็นไหม นะคะเพราะว่าเราได้ให้ นะคะ เราก็มีโอกาสได้รับและมันจะได้รับมากกว่าที่เราให้ด้วยมันเป็นแบบนั้นนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเป็นพลังงานความสุขให้กันนะคะ วันนี้ขอให้คุณรู้ว่าคุณเข้ามารับปัญญาที่มันเป็นของคุณ คุณเข้ามาทบทวน สิ่งที่คุณ แค่ลืมมันไป ขอให้มีสติรู้ตัวทุกขณะจิต ขอให้คุณพบเจอแต่ความงดงามในหัวใจทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะ ขอบคุณจากหัวใจ แล้ว พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ โอเคนะคะ รู้สึกดีมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากแชร์ไลฟ์นี้ด้วยนะคะออกไปให้มากที่สุดให้เป็นประโยชน์กับผู้คนให้มากที่สุดและอย่าลืมนะคะ คิดพูดทำนะคะถึงความสง่างามสูงสุดนะคะที่ตัวเราอยากจะเป็นซึ่งถึงสิ่งที่ดีที่สุดนะคะที่เราปรารถนาต้องการเท่านั้นนะคะมีสติรู้ตัวทุกขณะนะคะ ใครทำคนนั้นได้นะคะใครฝึกก็คือเป็นประโยชน์กับจิตวิญญาณดวงนั้นนะคะ มันก็คือตัวคุณนะคะ โอเคนะคะไว้พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ